คือคนไทยชอบคิดว่า เนี่ยเช่าก็สองหมื่นต่อเดือน
อืม
ซื้อก็สองหมื่นต่อเดือน
อืม
ซื้อไม่ดีกว่าจะได้เป็นเจ้าของ จะปล่อยให้เงินสองหมื่นหายไปเปล่าๆทำไม คนไทยชอบคิดอย่างนี้จริงๆนะ
ใช่
แต่ว่าก็เลยอยากจะถ้าถ้าถ้ามีคนพูดกับคุณดิวอย่างเงี้ยคุณดิวจะบอกเขายังไงครับให้เขา
คือ
woke
คืออย่างนี้ ถ้าเป็นผมนะ คุณต้องเบรกออกมาก่อนว่าหนึ่งคุณจะอยู่ตรงนี้นานไหม นึกออกปะ
ถึงอยู่นานอ่ะตอนเราซื้ออะ mortgage มันยี่สิบสามสิบปี ไม่มีใครใครจะไปรู้ว่าอีกสิบปีบอกอย่าว่ายี่สิบปีสิบห้าปีไม่รู้เลย
ใช่ ใช่แต่สมมติสมเอ่อสมมติว่าคุณคิดว่าคุณอยู่ตรงนี้จนคุณตายอ่ะแน่แน่
เป็นไง อืม
แน่แน่ๆแบบแบบคุณมั่นใจอ่ะไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงกูได้อ่ะ อันเนี้ย มีแนวโน้มที่จะซื้อค่อนข้างสูง ข้อสองคุณต้องมาดูว่า cash flow คุณเป็นยังไง ถ้าผมมี cash ผมซื้อสด การที่คุณซื้อผ่อนดอกเบี้ยบ้านเนี่ยนะแล้วคุณอายุสามสิบเนี่ย
อืม
จริงๆผมถือหุ้นแบงก์อยู่เยอะนะ
อืม
พูดตรงนี้ก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ คือคุณซื้อบ้านตอนสามสิบเนี่ย คุณผ่อนหูตูบเลยนะ
อืม
บ้านจากสองล้านแม่งกลายเป็นหกล้านนะ จริงๆ และและหกล้านนี่คือเดาดอกเบี้ยวันนี้ด้วย คุณไม่รู้ว่าในอนาคตดอกเบี้ยมันขึ้นหรือเปล่า
อืม อืม
แล้วผม ท้าคุณเลย ถ้าคุณบอกว่าบ้านเป็นทรัพย์สินนะ คุณลองขายดูดิ
ขายไม่ได้ there's no way
ขายได้แต่คุณขาดทุน
แน่ๆครับแล้ว
คุณต้องยอมลดราคาจากราคาตลาดเนี่ยยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่รวมดอกเบี้ยที่คุณจ่ายมาด้วย
เขา